สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ส่งมอบนะครับ Toyota Commuter ปี 2017 นะครับ ให้กับนะครับคุณพี่จุฬาลักษณ์และนะครับคุณแฟนนะครับ วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรนะครับ มารับรถเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์110,000 โลนะครับ ราคา 689,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่จังหวัด ชุมพรนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่จังหวัดชุมพรนะครับ พี่ไม่ได้เปิดกระจก เปิดกระจกโอเคครับผมนะครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับนะครับ นี่ก็กำลังเดินทางนะครับกับจังหวัดชุมพรนะครับ คันนี้ก็มีการตกแต่งนะครับ ภายในเป็นเบาะสี่แถวด้วยนะครับ เป็นเบาะสี่แถวด้วยนะครับ พี่เขาให้ตกแต่งนะครับ ภายในเบาะสี่แถว พี่ขอบคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ มีอะไรโทรมานะครับพี่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ขอให้นะครับ ครอบครัวพี่จุฬาลักษณ์นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขนะครับ มาครับยาวเลยยาวเลยนะครับถอยมาเลยครับ นะครับ นี่เลยนะขอให้ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขนะครับ นี่เลยนี่คือภายในสี่แถวนะครับ ตกแต่งภายในสี่แถวแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่จุฬาลักษณ์และครอบครัวนะครับ ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุข เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขมากๆนะครับ วันนี้นะครับนี่คือ FC จาก จังหวัดชุมพรนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่จังหวัดชุมพร นะครับ จัดไฟแนนซ์ที่จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ก็ มีบริการส่งรถสไลด์นะครับ มีบริการส่งรถสไลด์โดยทีมงานรถสไลด์มืออาชีพนะครับ เป็นซูซูกินะครับ ซูซูกิ เซียสนะครับคันนี้นะเป็นรถอีโก้คาร์นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าของวันที่ 15 นะครับ ที่บริษัทยนต์เรานะครับ นี่เลย นะครับโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่นะครับกำลังมองหารถตู้นะครับ อยากได้รถตู้สวยๆรถตู้หน่วยงานนะครับ ตรวจสอบประวัติได้นะครับรถมี story เช็คศูนย์โตโยต้าได้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมหมัดเพชรยนต์ 082510 นะครับ 4405 นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีที่จะบริการให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับโทรหาผมได้เลย 082510 นะครับ 4405 นะครับ ยังมีรถตู้นะครับหน่วยงาน นะครับ เข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับปี 2017 นะครับ เข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับปี 2017 นะครับ ล่าสุดจะมีเข้ามาอีก 6 คันนะครับ จะมีเข้ามาอีก 6 คัน ใครกำลังหาอยู่หรือว่าใครที่นะครับพลาดคันที่แล้วนะครับ ก็กดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมหมัดพี่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ